นะครับก็จะเป็นการ แนวทางการจัดทำห้องปลอดฝุ่นขนาดใหญ่ด้วยอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ โดยที่ คุณอาจารย์สุริยันต์คำแก้วนะครับ จากบริษัท วินเซนต์ออโตเมชั่นใช่ไหมครับ อาจารย์อยู่กับเราแล้วนะครับ
ครับ
เชิญอาจารย์เลยครับผม
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนครับ โอเคครับตอนนี้สไลด์เนี่ยได้ขึ้นที่หน้าจอแล้วใช่ไหมครับผม
ครับขึ้นแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมสุริยันต์คำแก้วนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทวินเซนออโตเมชั่นนะครับ บริษัทเราเองเนี่ยทำเกี่ยวกับ ระบบนะครับ เครื่องกรองอากาศแล้วก็เครื่องเติมอากาศสะอาดแรงดันบวกนะครับแต่เป็นระดับอุตสาหกรรมนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมา อธิบายนะครับแล้วก็มาแชร์แนวทางการใช้นะครับพวกอุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่ใช้กับพวกอาคารบ้านเรือนหรือแม้กระทั่งสพดต่างๆนะครับ อันนี้เราผมก็ได้รับหน้าที่มอบหมายมาจากทางท่านอาจารย์เสกนะครับของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้มาพูดแทนท่านนะครับในเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับหลักการของเครื่องเติมอากาศแรงดันบวกเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกท่านน่าจะทราบมาแล้วนะครับว่าหลักการมันก็จะง่ายๆเลยก็คือการนำอากาศจากภายนอกนี่นะครับแล้วก็เติมเข้าไปภายในห้องนะครับเหมือนกับเราเทน้ำครับน้ำสะอาดเนี่ยเข้าไปในแก้วน้ำนะครับที่มันสกปรกอยู่และไอ้สิ่งสกปรกที่อยู่ข้างในมันจะค่อยๆล้นออกไปนะครับโดย concept ก็คือว่าการเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาภายใน ในตัวอาคารหรือภายในตัวห้องเนี่ยครับแล้วทำให้ อากาศนะครับที่อยู่ภายในเนี่ยมีความดันหรือแรงดันที่สูงกว่าอากาศที่ภายนอกที่อยู่ภายนอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การนำอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วก็เติมเข้ามาให้เต็มเนี่ย ข้อดีของมันก็คือว่าเนื่อง มันทำให้การหมุนเวียนอากาศภายใน สถานที่นั้นๆนะครับจะมีการหมุนเวียนอากาศที่ดีในขณะเดียวกันเนี่ยครับมันจะทำการ ดันอากาศเสียครับจากภายนอกเนี่ยที่มีมลพิษค่อนข้างสูงเนี่ยครับไม่สามารถที่เข้ามาตามช่องประตูหน้าต่างเราได้นั่นแหละครับ คราวนี้มาดูนะครับเครื่องเติมอากาศเนี่ยครับโดยจริงๆเนี่ยตามท้องตลาดหรือว่าที่เรารู้จักกันทั่วไปอ่ะมันจะมีด้วยกัน2รูปแบบนะครับหลักๆเลยนะครับรูปแบบแรกเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นแบบ single flow type แล้วกันครับ single flow เนี่ยความหมายมันนะครับก็คือว่าการนำอากาศเข้ามาแบบ one way หรือว่าการนำอากาศเข้ามาแบบทางเดียวนะฮะหลักการก็คือว่าเรามีเครื่องเติมอากาศหนึ่งเครื่องจะไว้ในห้องเหมือนที่อาจารย์ท่านเสนอไปก่อนหน้านี้ก็ได้หรือว่าจะไว้จากข้างนอกก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นเครื่องกรองอากาศแบบอุตสาหกรรมที่เป็นตัวเติมอากาศเนี่ยวัสดุครับมันจะทำมาจากพวกเหล็กมันจะค่อนข้างคงทนถาวรแล้วก็ที่เรานิยมติดกันภายนอกอาคารเนี่ยด้วยเหตุผลที่ว่าการติดเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยครับมันจะค่อนข้างที่จะเกะกะเพราะว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยครับมันจะมีไซซิ่งขนาดตามปริมาตร ของสถานที่นั้นๆนะครับเพราะทุกอย่างมันจะคำนวณคล้ายๆกับแอร์เลยครับการใช้งานก็คล้ายๆกับแอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวเครื่องนะครับหลักๆจะอยู่ข้างนอกแล้วเติมอากาศเข้ามาฝั่งเดียวนะครับหลักการเติมอากาศก็คือดูดอากาศเข้ามาผ่านไส้กรองนะครับไส้กรองก็จะมีหลายประเภทมากเป็นไส้กรองประเภทที่ สามารถที่จะล้างได้นะครับหรือว่าไส้กรองที่ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ single flow เนี่ยข้อเสียมันจะมีอยู่อย่างเดียวนะครับการทำให้ห้องเป็น positive ได้จากการนำอากาศเข้ามาแบบ one way เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นพื้นฐานแล้วกันครับที่ทำการเติมอากาศเข้ามาแล้วทำให้ห้องนั้นเนี่ยเกิดความเป็น positive เร็วที่สุดครับเราจะใช้แบบ one way นี่แหละแต่ข้อเสียของมันจะมีนิดนึงตรงที่ว่าในกรณีที่อากาศบ้านเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลามันร้อนจัดมากๆเนี่ยครับมันก็จะนำอากาศร้อนจากภายนอกเนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะ ลดอุณหภูมิได้น้อยนะฮะอย่างบางครั้งนี่อุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเนี่ยครับผ่านเครื่องกรองอากาศลักษณะแบบนี้เข้ามาปุ๊บมันก็จะเข้ามา ในตัวบ้านหรือตัวอาคารเนี่ยประมาณสัก 35 36 37 38แล้วราวนี้จะดิฟกันประมาณสัก 3 องศาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าถามว่ามันเป็นผลอะไรกับคนที่อยู่ภายในไม่รู้สึกอึดอัดอะไรไหมก็ไม่นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยอากาศที่มีการไหลเวียนตลอดเวลาไม่ว่าจะผ่านการกรองแค่ฝั่งเดียวหรือว่าจะเป็นอีกรูปแบบนึงเดียวเดี๋ยวผมจะอธิบายในสไลด์ถัดๆไปนะครับว่าเครื่องเติมอากาศมันจะมีอยู่2ประเภทไอ้ประเภทนี้ครับ แบบเติมอากาศฝั่งเดียวเนี่ยมันจะมีไส้กรองนะครับแล้วแต่รุ่นเลยนะฮะตามท้องตลาดเราจะเห็นว่ามีไส้กรองแบบ ตั้งแต่ถูกสุดก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับก็เป็นแค่แผ่น HEPA HEPA ก็จะมีหลายแบบ HEPA H13 H14 อะไรก็ว่าไปนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้า บางรุ่นหรือบางยี่ห้อหลายๆยี่ห้อเขาจะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น เขาเรียกว่ากรองหยาบนะครับกรองหยาบหรือว่ากรองกันแมลงเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าไม่มีพวกกรองหยาบหรือกรองกันแมลงเนี่ยมันก็จะมีพวกแมลงตัวเล็กๆหรือว่า สัตว์ที่บินได้นะครับมันจะเข้าไปทำรังอยู่ภายในข้างในตัวอุปกรณ์เราได้นะครับมันก็มีพวก กรองแมลงนะครับมีแผ่นกรอง Active Carbon แผ่นกรองพวกที่เป็น Active Carbon เนี่ยโดยหลักการก็คือว่ากรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่กรองพวกแบคทีเรียแล้วส่วนหนึ่งก็คือว่ามันจะกรองกลิ่นได้นะครับเราเรียกว่าลดกลิ่นแล้วกันครับว่าบางทีในกลิ่นมันมีอนุภาคเล็กมากๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยถ้ามีการเผาไหม้ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ไม่ได้กรองได้แบบ 100% นะครับผม ตอนนี้ อุปกรณ์นะครับพวกเครื่องเติมสะอาดหรือเครื่องกรองเนี่ยเราจะเคยได้ยินว่ามันมีบางรุ่นบางยี่ห้อที่เขาใช้หลักการไฟฟ้าสถิตอยู่นะครับตัวอุปกรณ์ที่เป็น electrostatic หรือว่าไส้กรองแบบไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่า นอกจากมันจะช่วยกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยครับที่เป็นพวกฝุ่น PM 2.5 ฝุ่น PM 1 นะครับให้มีขนาดปริมาณที่ลดลงกรองได้ 60 70 หรือ 80% ก็ว่ากันไปแต่ว่าพอผ่านชั้นของไส้กรองที่เป็น พวกสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วเนี่ย มันจะมีไส้กรองอีกประเภทหนึ่งคอยดักอยู่นะครับเราเรียกว่า HEPA นี่ครับที่เรารับทราบกันดีนะครับแล้วก็มีพวกที่เป็นอลูมิเนียมฟิลเตอร์ครับที่ใช้สำหรับกรอง พวก เชื้อแบคทีเรียหรือว่าใช้ลดพวก เขาเรียกว่าใช้รถแล้วก็เก็บตัวตะกอนครับที่เกิดจาก การกรองผ่านตัวสนามแม่เหล็กนะฮะคราวนี้เนี่ยการที่มี electrostatic มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่ามันจะทำให้ไส้กรอง HEPA แล้วเนี่ยครับมันจะใช้มีอายุการใช้งานที่สูงขึ้นนะครับจากปีนึงก็อาจจะเป็น2ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมจะให้ดูรูปแบบการติดตั้งครับบางอย่างไอ้ตัวนี้เป็นสถาบันหนึ่งนะฮะก็เขาก็จะติดตัวที่เป็น positive pressure ก็จะเรียงกันไว้ลักษณะแบบนี้ก็แล้วแต่ว่าห้องนั้นมี sizing ขนาดเท่าไหร่ครับบางที sizing ใหญ่มากๆเนี่ยก็จะเป็นต้องใช้หลายตัวแต่ขนาดของเครื่องมันก็จะมีหลายขนาดครับตั้งแต่ขนาด ห้อง50ตารางเมตร70ตารางเมตรหรือ100ตารางเมตรหรือมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยฝั่งขวามือจะเห็นว่ามันจะมีตัวที่เป็นเหมือน grille นะครับเป็น ตะแกรงนี่แหละครับตะแกรงสำหรับนำอากาศเข้าครับเป็น one way แล้วเราจะเห็นมีจอตัวเล็กๆตัวนี้ครับจอตัวเล็กๆตัวนี้น่าจะมันจะเป็นจอ touch panel ตัวอุปกรณ์เองครับด้วยความที่มันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมี indicator หรือว่ามีหัววัด PM 2.5 PM 10 มีตัววัดพวก เขาเรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเราสามารถที่จะทำการสั่งงานมัน ทางได้ทั้งทาง manual หรือ auto คือหลายๆที่ครับที่มันเป็น เราเป็นพวกรพสตหรือว่าพวกสพดแล้วกันครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เราเคยทำกันอยู่เนี่ย นะครับเราจะตั้งเวลาให้มันทำงานเองอัตโนมัติก่อนที่เด็กจะมาเรียนนี่ประมาณสัก1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงครับพอเด็กเข้ามาปุ๊บเนี่ยอากาศข้างในก็จะ clean ละถึงเวลาเย็นปุ๊บก็ให้มันปิดของมันเองอะไรประมาณนั้นเป็นต้น อันนี้อีกรูปแบบหนึ่งครับตัวรูปแบบนี้เราจะเรียกว่าเครื่องเติมอากาศระบบแรงดันบวกแบบที่เป็น ERV นะครับเราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างครับ ERV เนี่ยจริงๆก็ เป็นคำศัพท์ย่อมาจากคำว่า Energy Recovery Ventilation ครับอุปกรณ์ตัวนี้เอามาเพื่อช่วยในการลดค่าใช้จ่ายของค่าไฟฟ้านะครับที่เกิดจากการเปิดแอร์นี่แหละครับ โดย concept เนี่ยเวลาเรามีห้องห้องหนึ่งครับแล้วเราเปิดแอร์แล้วเติมอากาศร้อนจากข้างนอกมาเนี่ยครับ บางครั้งเนี่ยมันจะทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้นประมาณสัก 30% แน่ๆนะครับเพราะว่าอากาศที่เข้ามามันจะมีมวลความร้อนอยู่แต่ตัว Energy Recovery Ventilation ในลักษณะแบบนี้ครับมันจะมีตัวท่อเป็น supply ครับถ้าเราดูในรูปด้านล่างที่เป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยครับตรงกลางเนี่ยลมทั้งหมดเนี่ยมันจะถูก แลกเปลี่ยนกันผ่านกล่องกล่องหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็น heat exchanger นะครับหรือว่ากล่องแลกเปลี่ยนอากาศอันนี้ข้อดีของระบบนี้เป็นยังไง ก็คือ การนำอากาศเข้าจากภายนอกเนี่ยครับจะมีการเข้ามาอยู่ในกล่องแลกเปลี่ยนอากาศก่อนแล้วท่อที่เข้าไปภายในอาคารเนี่ยมันจะมีอยู่2ท่อนะครับเขาจะเรียกว่าท่อที่เป็นลักษณะของ supply air และอีกท่อหนึ่งก็เป็น return air ก็คือท่อนำอากาศเข้าภายในอาคารแล้วก็ท่อนำอากาศออก ไปสู่ภายนอกคราวนี้เนี่ยไอ้ข้อดีของเครื่องลักษณะแบบนี้ก็คือว่านอกจากมันจะเติมอากาศเข้าแล้วเนี่ยอากาศที่มันถูกดูดออกมาเนี่ยมันจะเป็นการฟอกอากาศ ไปในตัวเลยเพราะการมันคือการนำอากาศเก่าที่อยู่ใน ในตัวอาคารครับวิ่งกลับมา แล้วก็เข้ามากรองผสมกันแล้วทำการฟอกนะครับอันนี้ประสิทธิภาพของการไหลเวียนหรือว่าการระบายอากาศต่างๆรวมทั้งอุณหภูมิที่เข้าไปเนี่ยตัว Energy Recovery มันจะค่อนข้างทำได้ดีกว่าระบบแบบทางเดียวครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ จริงๆไส้กรองก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ มันก็มีไส้กรองมาตรฐานนะครับ แผ่น pre-filter แผ่นคาร์บอน แล้วก็พวก HEPA นะครับ บาง type ก็จะมีตัว electrostatic ก็จะแผ่ขึ้นไปตามขนาดที่เราใช้อยู่ครับ นี่ผมยกตัวอย่าง ส่วนใหญ่เราใช้ในงานบ้านงานอาคารครับ ก็จะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้ จะมีท่อเข้าไปในตัวอาคารเนี่ยอยู่2ท่อถ้าเราสังเกตนะครับ ภายนอกก็จะมีท่อดูดเข้าแล้วก็ท่อปล่อยอากาศจากภายในห้องออก อันนี้ด้วยความร่วมมือครับที่เราทำกันกับทาง มหาลัยเชียงใหม่ในเรื่องของจอครับ ก่อนหน้านี้ทางมช.เองก็จะทำเรื่องของจอ Dutch Boy ออกมาเป็นจอที่ใช้วัดคุณภาพอากาศนะครับ แล้วก็อัพขึ้นไปยังเว็บ CMU CCDC ที่เป็นการเฝ้าระวังนะครับมลพิษมลภาวะต่างๆนะครับ และแจ้งเตือนผ่านทางไลน์หรืออะไรก็ว่ากันไปครับนี้ทางด้วยความที่ว่าทางบริษัทเราเนี่ยมีตัวอุปกรณ์ที่สามารถที่จะทำการเติมอากาศเป็นอุตสาหกรรมอยู่แล้ว ก็เลยทำการ ทำจอที่เรียกว่า Dutch Girl นะครับ Dutch Girl เนี่ยเป็นจอ Indoor Type คือติดอยู่ภายในตัวอาคารเองนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะสามารถบันทึกค่านะครับ บันทึกค่าต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นค่าอุณหภูมิความชื้น ค่า PM 2.5 เพื่อทำการเอาไว้สำหรับเราดึงข้อมูลมาแล้วก็มาประเมินกันว่าในแต่ละเดือนในแต่ละปีในแต่ละวันเนี่ยค่าฝุ่น PM 2.5 ในห้องนั้นๆนะครับ ที่เราติดตัว เครื่องเติมอากาศไปเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างในแต่ละช่วงปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถที่จะใช้ตัว Dutch Boy ที่อยู่ภายนอก ซึ่งหัววัดเนี่ยมีอยู่กระจายแทบจะทั่วประเทศเลย เอามา compare กันทำเป็น Data เพื่อประเมินว่าการใช้เครื่อง positive pressure ในลักษณะแบบนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานระดับไหนแล้วก็เราจะสามารถในการใช้ในการประเมินได้ว่าในแต่ละปีเนี่ยเราควรที่จะ ทำอะไรกับห้องนั้นเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งจอตัวนี้เองเนี่ยนอกจากจะมอนิเตอร์แล้วยังสามารถที่จะควบคุมนะครับ ควบคุมตัว speed ต่างๆสามารถตั้งค่า timing ให้ตัวระบบทำงานเองอัตโนมัตินะครับ จริงๆแล้วสามารถที่จะควบคุมผ่านทาง มือถือได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ตัวระบบนี้นะครับเป็นการพัฒนาร่วมกัน ซึ่ง ก็ตอนนี้เราเอาเข้าสู่ตลาดแล้วครับก็จะเป็นตัว Dutch Girl นะฮะอันนี้ให้ดูคร่าวๆครับ อย่างตัวเครื่องนี้เราเห็นว่าเป็นเครื่อง positive pressure แบบตัวใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ อัตราไหลเวียนอากาศเนี่ยสามารถใช้ได้กับ ห้องขนาด100 ตารางเมตรได้เลยนะ นี้ เราเห็นว่ามันจะมีจอนะครับที่ผมส่งว่า indoor monitor and control ครับจอตัวนี้เป็นจอ Dutch Girl ส่วนตัวที่เป็น outdoor monitor นี่จะเป็นจอ dashboard ทางมหาลัยเองครับวิ่งผ่านทุกอย่างเนี่ยจะวิ่งผ่าน cloud service หมดเลย กลายเป็น big data นะครับ เราสามารถที่จะใช้ ในอนาคตเนี่ยคือเราก็สามารถทำให้มันเป็น smart city ได้ คือทุกอย่างวิ่งบนแพลตฟอร์มของตัว Big Data Analytics นะครับ อันนี้ตัวเครื่องเองเนี่ยเราจะมีอยู่หลายรูปแบบก็คือรูปแบบที่เราทำกันมาล่าสุดเนี่ยจะเป็นความร่วมมือระหว่างทางบริษัทเอง ได้ทำการทดสอบนะครับ แล้วก็ผลิตสินค้ารวมทั้งมีห้องทดลองเองเนี่ยนะครับในโกดังของเราเองเนี่ยโดยมีความร่วมมือกับทางท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์พานิชอินตักเนี่ยครับของทางมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคล คอยมาเป็นคนคอยตรวจสอบแล้วก็ ให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆครับในการ develop สินค้าขึ้นมาหนึ่งชิ้นให้ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม อย่างตัวนี้ที่เรา test ไปจะสังเกตเห็นว่าฝั่งขวามือที่เป็นห้อง upstream นะครับเราตั้งเครื่องไว้หนึ่งเครื่องครับอย่างที่เห็นอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็เราก็จะปล่อยตัวฝุ่น PM 2.5 ด้วยเครื่องมือตัวหนึ่งครับเราเรียกว่า atomizer นี่นะครับผลิตฝุ่นควันออกมาให้เป็นอนุภาคขนาดเล็ก ตัวอนุภาคขนาดเล็กเนี่ย จริงๆแล้วเวลาเราใส่เข้าไปแล้วในห้องขนาดแค่4คูณ4ตารางเมตรแป๊บเดียวครับมันก็จะขึ้นค่าอนุภาคที่ค่อนข้างสูงมากครับแล้วเราทำการลองทดสอบในการกรองผ่านตัวเครื่องแล้วปล่อยเข้าไปอีกห้องหนึ่งจะสังเกตเห็นว่าแม้กระทั่งว่าอนุภาคตัวนี้มันมีค่าเกินพันเนี่ยแต่เวลาเราอัดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับมันจะมีค่าค่อนข้างต่ำครับอยู่ในค่ามาตรฐานที่เรารับได้อยู่แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ใช้การจำลองอีกรูปแบบนึงก็คือเราใส่ฝุ่น PM 2.5 ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งที่เป็นฝั่ง upstream เนี่ยนะครับถือซะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งภายนอกอาคารนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่า downstream ฝั่ง downstream ก็ say ซะว่าเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับโดยที่ห้องที่อยู่ในบ้านเราจะ ใส่ตัวค่าฝุ่น PM 2.5 ประมาณสัก300 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราใส่ไม่จำกัดเลยนะฮะแล้วก็ทำการลองเติมอากาศเข้าไปก็ใช้เวลาประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงนะครับทุกอย่างก็จะสู่สภาวะของเลขหลักหน่วยนะครับใน ก็จะมีค่ามาตรฐานที่คนสามารถที่จะอยู่ได้แล้วนะครับ นี่ฮะนี่คือการทดสอบนะครับ เราก็จะมีตัวกราฟวัดปริมาณคุณภาพฝุ่นตามเวลาเราเปิดเครื่องไปแล้วเป็นเวลาสัก2 ชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ครับและเราก็จะมีทดสอบไว้หมดเลยแม้กระทั่ง simulate ออกมาว่าถ้ากรณีที่เราติดตัวหัวจ่ายเนี่ยครับอยู่บนเพดานกับติดตัวหัวจ่ายอยู่บริเวณผนังเนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องเนี่ย จะมีค่ามากน้อยแค่ไหนเป็นต้นนะครับ นะครับคราวนี้ข้อดีของระบบแรงดันบวกแน่นอนครับว่าเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่าการเติมออกซิเจนเข้าไปเนี่ยครับ มันก็จะทำให้การหมุนเวียนอากาศหรือว่าค่าออกซิเจนที่อยู่ในห้องนั้นๆโดยเฉพาะ สถานที่ที่มีคนเยอะๆเนี่ยครับถ้าเราปิดตายหมดเลยปิดห้องหมดเลยแล้วเปิดแต่แอร์เนี่ยครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันจะเพิ่มขึ้นนะฮะ การเปิดเฉพาะเครื่องฟอกอากาศอย่างเดียวไม่ได้เพิ่มค่าออกซิเจน ในห้องให้สูงขึ้นได้เราต้องมีการเติมเข้าไปตลอดเวลานะครับ และทีนี้การลดค่าฝุ่นเนี่ยความหมายก็คือเวลาเราดันเข้ามาเนี่ยครับดันอากาศจากภายนอกแล้วเติมมาเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นการดันฝุ่นจากข้างในนี่ออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยความรวดเร็วของการระบายอากาศครับหมายถึงว่าผลักค่าฝุ่น PM 2.5 ที่คงค้างอยู่ ในห้องนั้นๆนะครับให้มันหมดไปภายในเวลาอันรวดเร็วมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นเพราะ concept ก็คือมันเป็นการไล่อากาศที่อยู่ในห้องให้มันไหลออกไปทาง leak ประตูหรือ leak หน้าต่างต่างๆที่มันมีช่องเล็กๆน้อยๆครับมันจะใช้เวลาอยู่นะครับชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่ sizing ของห้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวเครื่องฟอก สักเครื่องหนึ่งแล้วกันครับเป็นการฟอกอากาศจากภายในเนี่ยเพื่อ clean อากาศตกค้างแล้วกันครับมันก็ทำให้ ประสิทธิภาพในการใช้ระบบ positive นี่จะค่อนข้างดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากครับผม อันนี้เป้าหมายในการใช้งานเนี่ยโดยหลักๆเนี่ย โดยปกติทางบริษัทเนี่ย จะขายสินค้าให้กับทางฝั่งเอกชนบ้านเรือนหรือว่าโรงเรียนเสียมากกว่านะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็มีทางสพดเองนะครับหรือห้องเรียนเด็กอนุบาลเนี่ยก็ให้ทางบริษัทเราเนี่ยเข้าไปประเมินแล้วก็ลองทดสอบในการติดตั้งเครื่องนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างครับอย่างใกล้ๆเลยนี่ของเชียงใหม่เนี่ยเราไปทำที่โรงเรียนดอนแก้วครับส่วนที่เป็นเด็กอนุบาลนะครับ แล้วก็ติดตั้งเครื่องไปคำนวณปริมาตรนะครับต่างๆนะครับ2ห้อง แล้วทำการอัดอากาศเข้าไปแม้กระทั่งห้องพักครูเองก็ใช้นะครับ ส่วนที่เป็นอาคารใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นส่วนของห้องประชุมนะครับของโรงเรียนดอนแก้วเองนะครับ เราก็ติดเครื่องเติมอากาศสะอาดลักษณะของ Single Flow นี่ครับก็คืออัดเข้าไปในทิศทางเดียวนะครับแล้วก็วัดประสิทธิภาพของการใช้งานครับตัวนี้เป็นการติดถาวรนะครับเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นโรงเรียน ที่จังหวัดน่านนะครับอันนี้ทางเราเองก็ได้ไป ติดนะครับไปติดเครื่อง เติมอากาศลักษณะของเขาเรียกว่าตัว ERV นะครับ2เครื่องให้กับทางเด็กอนุบาลนะครับ ในโรงเรียนบ้านเป่านะฮะใช้อยู่2เครื่องแล้วก็เนื่องจากว่าตัวอาคารเป็นตัวอาคารไม้แบบเก่าเนาะก็เลยจำเป็นจะต้องมีการซีลปิดพวก อะไรที่มันเป็นช่องนะครับเล็กๆน้อยๆก็ใช้ยิปซัมใช้อะไรปิดนะครับแล้วก็เจาะเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีจอวัดคุณภาพจริงๆทางบริษัทเองเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปดูนะครับประสิทธิภาพการทำงานหรือว่าค่าฝุ่นเนี่ยในโรงเรียนของแต่ละที่ที่เราติดได้เลยเพราะทุกอย่างมัน on cloud อยู่แล้วนะ ห้องประชุมขนาดใหญ่ก็จะมีของห้องประชุมอบต.ดอนแก้วนะครับ ที่เราไปทำให้นะฮะ ก็จะใช้ ตัวเครื่องขนาด1,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็คือขนาด502เครื่องนะครับอัดเข้าไป เพราะว่าบางทีอัตราการไหลเวียนอากาศเนี่ยถ้าเราคิดกันให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด มันต้องมีการถ่ายเทอากาศใน1ชั่วโมงสักประมาณ 2-3 รอบนะครับ มันถึงจะได้มีประสิทธิภาพเยอะ นะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนล่องแพวิทยานะครับ ทางเรา เคยทำให้กับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมช.ครับ ที่ไปติดให้กับทางโรงเรียน ที่นี่จะติด ค่อนข้างเยอะครับ แทบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องพัก ห้องนอนของเด็กเอง เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนกินนอนนะครับ อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เราก็ติดเข้าไปทั้งส่วนที่เป็นห้องเรียนนะครับ ส่วนที่เป็นห้องพัก ส่วนที่เป็นห้องนอนของเด็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นของถ้าเป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับ ตัวเครื่องก็จะค่อนข้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ตัวนี้จะเป็นอาคารของกรมขนส่งทางบกนะครับกรมขนส่งทางบกเนี่ยก็ใช้เป็นระบบ ERV เพราะว่า เราต้องการประหยัดเรื่องของ Air Condition ด้วยนะครับ เราก็เลยใส่เป็น ERV เข้าไป แล้วก็ติดไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือ ตัวอย่างนะครับ เวลาติดเข้าไปเนี่ยก็จะมีการเจาะรูเดินท่อเข้าไปในอาคาร แล้วก็ปล่อยไปตามตำแหน่งต่างๆของห้องนั้นๆนะครับ แล้วก็วัดประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นว่าสามารถช่วยในเรื่องของ ค่าฝุ่นสะสมนะครับ ภายในห้องได้หรือเปล่า นะครับ นี่บ้านเรือนทั่วไปครับ บ้านเรือนทั่วไปต่างๆนี่ก็จะเป็นลักษณะการติดตั้งลักษณะแบบนี้นะครับ มีใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Single Flow เป็น ERV แบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้มี ก็อย่างน้อยก็จะป้องกันในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 เวลามันหนักๆเข้ามาเนี่ย ตัวเครื่องฟอกบางทีจะฟอกไม่ไหวนะครับ ฟอกไปปุ๊บ ฟอกเท่าไหร่ก็แล้วแต่ในเมื่อฝุ่นข้างนอกมันเยอะนะครับ แล้วก็มันมี leak ประตูหน้าต่างอยู่แล้วนะครับ บางส่วนมันก็จะซึมเข้ามานะ ฟอกเท่าไหร่ก็ไม่หมด มีตัว positive ก็จะช่วยได้เยอะนะ อันนี้ด้วยความที่เป็นระบบอุตสาหกรรมเนี่ย ราคาที่เราติดตั้งไปเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เริ่มสตาร์ทตั้งแต่20,000กว่าบาท30,000ไปเรื่อยๆจนเป็นแสนเลยนะครับ มีหมดเลย ครับนี่ผมดูเปิดให้ดูคร่าวๆ นี่ครับแล้วแต่ขนาดนะครับ ยิ่งใหญ่อัตราการไหลของอากาศสูงมากๆครับ ราคาก็จะแพงขึ้นครับ ตัว ERV เองนะครับ จะเป็นลักษณะแบบไหนอะไรประมาณนี้เราก็จะมีราคาตามพื้นที่ติดตั้ง จริงๆมีหลายไซส์กว่านี้ครับอันนี้นี่คือยกตัวอย่างให้ดูครับ โอเคครับ อันนี้ไม่ทราบว่ามีผู้ประชุมท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าสอบถามได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับ ในเวทีนะครับ มีข้อคำถามไหมครับผม ลักษณะของการติดตั้งแบบนี้จะเป็นลักษณะการติดตั้งถาวรนะครับ อาจารย์เนาะ
ครับใช่ครับเป็นถาวรเลยฮะ
ครับ ครับก็เหมือนกับว่าระยะยาวนี้ก็จะมีการหลังจากติดตั้งเครื่องก็จะมีการดูแลนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานในระยะยาวเนาะ ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่สำหรับหน่วยงานที่มีความพร้อมในการปรับปรุงห้องแบบถาวรนะครับ ก็อาจจะมาใช้วิธีนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะ มีหลายรูปแบบอย่างที่อาจารย์นำเรียนไปนะครับ